बुद्धं शरणं गच्छामि।
พระที่อยู่ในบ้าน มนุษย์เราเกิดมา ทุกๆคน พอเอ่ยถึงคำว่าพระที่อยู่ในบ้านก็คงไม่ต้องถามกันหรอกว่าคือใคร คือพ่อแม่บุพการีของเรานั่นเอง พระแปลว่าผู้ให้ ให้ทุกอย่าง ท่านให้ได้ทุกๆอย่าง ท่านเป็นพระที่อยู่ในใจของเราตลอดเวลา ถ้าเราเอ่ยถึงพระในบ้าน จะนึกถึงคนที่ เรารักที่สุด พ่อแม่ เปรียบเสมือนกับ สิ่งที่ไม่มีอะไรแทนได้ แม่เป็นผ้าห่มผืนแรกของลูกๆ พ่อเป็นที่นอนที่อบอุ่น ที่ทำให้เรานั้นคิดถึงไออุ่นอยู่ตลอดเวลา สมัยเด็กคงจะจำได้ เรามักจะมีตุ๊กตาเน่าๆ มีหมอนเหม็นๆ ที่เอาติดตัวไปอยู่ตลอดเวลา มันเป็นตัวแทนของพ่อแม่ของเรา เราจะได้กินรับรู้ถึงไออุ่นที่ได้จากท่านตลอดเวลา นี่คือพระที่อยู่ในบ้านของเรา พระที่เป็นพระอรหันต์ ที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการดูแลในการเอาใจใส่ตัวของเรา ท่านตื่นก่อนนอนทีหลังเมื่อเราเด็ก ท่านก็จะคอยเฝ้าดูเราเจริญเติบโตขึ้นมา สิ่งที่ท่านปรารถนาให้เรามีให้เราเป็นในอนาคตก็คือเป็นคนดีมีความสุขอยู่ได้ในสังคมอย่างปลอดภัยนั่นเอง นี่คือสิ่งที่พระในบ้านหวังกับตัวของเรา แล้วเราทำอะไรให้พระในบ้านบ้าง เราตอบแทนคุณท่านด้วยการเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน เป็นเด็กดีของท่าน สืบเชื้อสายวงศ์ตระกูลของท่าน ก็ชื่อว่าเรานั้นเป็นคนที่มีความกตัญญูนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรารักพระในบ้าน บูชาพระในบ้าน ก็จงเชื่อฟังท่าน คำท่านเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์ ท่านพูดอะไรเราก็เป็นอย่างนั้น ท่านสอนอะไรเราก็ทำอย่างนั้น เราก็ได้ชื่อว่าเราเป็นลูกที่ดี ทำให้ท่านมีความสบายใจนั่นเอง ในทางกลับกัน คำที่ท่านดุด่าว่ากล่าวเรา เราอย่าเอามาเป็นอารมณ์ แต่ให้เรานั้นจำใส่เกล้าใส่เศียรเราไว้ว่า นี่คือสิ่งที่ท่านพยายามสอนตัวเรา ยามเมื่อเรามีลูก เราก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราสอนลูกก็เหมือนกับคำที่เรานั้นได้ฟังจากพ่อแม่ของเรา จากพระที่อยู่ในบ้านของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปไหนมาไหน ให้เรานั้นหันกลับไปทั้งตัว อย่าเหลียวแค่คอ อย่ามองไปแค่หน้า ให้กลับไปทั้งตัว กลับไปให้ท่านเห็น ยิ้มให้ท่านเห็น มองให้ท่านเห็น เพราะท่านไม่ว่าท่านจะยิ้มอะไร ภูมิใจอะไร หัวเราะอะไร ก็ไม่เท่ากับเราเป็นต้นเหตุ ทำให้ท่านยิ้ม ทำให้ท่านหัวเราะอย่างมีความสุขนั่นเอง จากนั้นเราก็ไปไหนมาไหน แล้วก็อย่าลืมคิดว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราในปัจจุบัน ท่านคอยห่วงหาอาทรเราอยู่เสมอนั่นเอง ในขั้นอดีตกาล แม่บางคน มีลูกหลายๆคน แต่ลูกหลายๆคนกลับเลี้ยงแม่ไม่ได้ พระนางโสนาวดีเป็นพระอรหันต์ แต่นางมีลูกถึง 14 คน ลูกชาย 7 ลูกสาว 7 นางเป็นเศรษฐี สามีตาย เมื่อสามีตายแล้ว นางก็แบ่งสมบัติให้ลูกทั้ง 14 คน นางก็ไปอยู่บ้านคนนั้นที คนนี้ที แต่ลูกทั้ง 14 คนไม่สามารถเลี้ยงนางได้ แต่นางเองก็ไม่เคยโทษลูกเลยว่า ลูกนั้นเป็นคนที่อกตัญญู เพราะนางรู้ว่านางสอนลูกมากับมือ นางเลี้ยงลูกมากับมือ ถ้าลูกจะไม่ดีก็เพราะนางนั่นเอง นางจึงออกบวชเป็นพระภิกษุณี แล้วก็ทำความเพียรจนสุดท้าย นางก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ เสร็จแล้วนางก็ขอบใจลูกทั้ง 14 คน ว่าถ้าลูกนั้นไม่ไล่ไสส่งนางออกจากบ้านมา ตกระกำลำบากอยู่ภายนอก นางคงไม่มีโอกาสได้เสด็จเป็นพระอรหันต์นั่นเอง นางบอกกับใครทุกคน บอกกับคนทุกคนว่าสิ่งที่นางได้มาเพราะนางมีลูกที่ดีนั่นเอง นี่คือความรักของแม่ อีกคนหนึ่งที่เราจะพูดถึงก็คือแม่ของพระสารีบุตร นางมีลูกถึง 7 คนเหมือนกัน ลูกทั้ง 7 คนนั้นออกบวชหมดเลย ทำให้นางโกรธพี่ใหญ่ที่สุดก็คือพระสารีบุตร พระสารีบุตรชักชวนน้องๆออกไปบวช นางไม่มีความเชื่อในความดี นางไม่เชื่อในบุญในบาป นางไม่เชื่อในการประพฤติปฏิบัติ นางคิดว่าพระอรหันต์ไม่มีจริง จนในท้ายที่สุดพระสารีบุตรกลับไปที่บ้าน นางก็นึกว่าลูกชายคนโตเมื่อแก่ตัวเข้าก็คิดจะลาสิกขามาอยู่ที่บ้านที่มีทรัพย์สมบัติอยู่มากมาย แต่พระสารีบุตรบอกกับนางว่า เธอจะมาตายที่นี่ เธอจะมาเข้านิพพานที่ห้องที่เคยเติบโตขึ้นมา ความเป็นแม่ ความโกรธหายไปทันที ลูกชายที่รักที่สุดกลับมาที่บ้าน แล้วบอกว่าจะตาย ทำให้จิตใจของนางอ่อนโยนลง ยอมรับฟังสิ่งที่ลูกชายนั้นสอน สิ่งที่ลูกชายนั้นบอก จนท้ายที่สุดนางก็บรรลุเป็นโสดาบัน นั่นก็เป็นความกตัญญูในห้วงชีวิตครั้งสุดท้ายของพระอรหันต์ผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของพวกเรา นี่คือสิ่งที่ลูกทำให้แม่ ลูกทุกคนรักแม่ ลูกทุกคนรู้ว่าแม่รัก ลูกทุกคนรู้ว่าพ่อและแม่นั้นหวังตัวอะไรในเขา แต่การแสดงออกมันแตกต่างกัน แม่อาจจะรักลูกโอบกอดลูกอยู่ตลอดเวลา พ่ออาจจะเป็นภูผา เป็นพนัก เป็นไหล่ให้ลูกซบยามที่ต้องพบกับความผิดหวัง นี่คือสิ่งที่พ่อแม่มอบให้ได้ แต่ในท้ายที่สุดเอง พระในบ้านของเราก็ต้องการบำรุงดูแลจากตัวของเราเอง เราเลี้ยงกายท่านได้ด้วยเงินด้วยทรัพย์สินเงินทองด้วยที่อยู่ที่สบาย แต่พระพุทธองค์ทรงบอกว่านั่นยังไม่พอ ต้องเลี้ยงใจท่านได้ด้วย เลี้ยงใจให้ท่านมีความอิ่มเอิบในความเป็นลูก ในความเป็นบิดามารดา เพราะฉะนั้นตอบแทนพระในบ้านด้วยการทำให้ท่านสบายใจมากกว่าสบายกาย อะไรก็ตามที่ทำให้ท่านสบายใจได้ทำไปเถิด ลำบากตรงนี้ตอนที่ท่านอยู่กับเราอย่างนี้ นี่แหละ เราจะเรียกว่าเป็นลูกกตัญญู ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี คนดีที่ดูแลพระในบ้านเป็นพระอรหันต์และทำให้พระอรหันต์นั้นมีความสุขสบายจนถึงพระนิพพานนั่นเอง พระในบ้าน พระที่มีอยู่แค่องค์เดียวในใจของเรา
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร 02 953 5587 สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028